สวัสดีครับ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมาขยายความต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวไว้จะแปะไว้แถวนี้แล้วกันนะครับครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ไม่ต้องเห็นหน้าผมเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ผมมาเจาะลึก ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระแหมตอนนี้มีเจ้านกแก้วมาแข่งพวกกับผม ไปโน่นก่อนไปลูกอืมนะครับ ครับ อันนี้เป็นพระกุศลมักกะสันเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ลักษณะดูโดยรวมก่อนนะครับ แล้วก็ มีก้นเหมือนกับมีรูเหมือนกับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่เล่นกันอยู่แพงๆนะครับ อันนี้ผมก็มาเจาะลึกให้กับ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านนะครับ หากเห็นอยู่ในที่สาธารณะก็ถือว่า ท่าน เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้อนุญาตแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นความรู้แก่ คนบุคคลทั่วไปนะครับ ก็ มาชมกันเลยนะครับ จากตำนานที่เล่ากันมาสร้างกันอยู่ นะครับ โดยเฉลี่ยประมาณปี สองสี่แปดสอง นะครับ เป็นเนื้อดินมีหลายสีนะครับ แต่สีที่ แบบว่า นิยมที่สุด โดดเด่นที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสีดำ เพราะสีดำดูเข้มขลังเข้มขรึมนะครับ ดูดุเข้ากับนะครับ character บุคลิกของท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นการแกะพิมพ์แบบโบราณนะครับนะฮะลักษณะนี้นะครับ นะครับ ขนาด ขนาดอย่างนี้แล้วกันครับเออโอ้โหผมอ้อมไม่ได้อ้อมขาไม่ได้โทษทีนะครับ นะครับ ก็ขนาดประมาณเนี้ยฮะอ่าประมาณนิ้วก้อยพอดีข้อหนึ่ง ของทุกๆคนโดยเฉลี่ยนะครับ เนี่ยข้างหลังผมจะต้องเตรียมไม้บรรทัดมาด้วยละ นะครับ อันนี้ก็เลยมาให้ท่านดูกันนะครับ นะครับ พิมพ์จะไม่ค่อยสวยโบราณโบราณอย่างเงี้ยแต่คลาสสิกมาก ดูดุดัน ถ้าเป็นรถก็เหมือนรถซิ่งสีดำนะครับ ดูดุดัน อ่านะครับ เพื่อสอดคล้องกับ บุคลิกของท้าวเวสสุวรรณที่เป็น เป็นยักษ์นั่นเองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณได้รับเป็น หนึ่งในโภคทรัพย์ วัตถุมงคลที่เป็นโภคทรัพย์นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นพระสังกัจจายพระศิวลีอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็ อันดับหนึ่งต้นๆเลยก็คือนะครับ ก็คือท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นผู้ที่ ปกครองดูแลนะครับ นะครับทรัพย์ทั้งปวงนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ลึกมากนะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ที่มหาศาลเลยนะครับ ก็เชื่อกันว่าอยู่ที่ท่านจะ ประทานให้กับใคร นะครับ เป็นโชคเป็นลาภเป็นโภคทรัพย์ให้แก่ คนที่ดีๆนะครับ แล้วก็เอาท่านมาบูชา แล้วยังมีความโดดเด่นทางด้าน ป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสย ทั้งปวงนะครับนะครับ วิญญาณทั้งหลายที่ คิดไม่ดี ถ้าวิญญาณดีๆ เท่าที่ผมฟังมานะครับ ก็จะไม่ได้รับ เอ่อเหมือนกับว่าการ การลงโทษจากท่านนะครับแต่ถ้าเป็นวิญญาณที่ไม่ดี นะครับ อะไรที่มันไม่ดีนะครับจะถูกท่านกำจัดออกไปแค่เห็นท่านก็กลัวหมดแล้วนะครับ แค่เห็นฉาเห็นรูปรูปของท่านเนี่ยนะครับก็กลัวแล้วนะครับเพราะท่านคือ เจ้าแห่งแบบว่ายังไงอะยมโลกด้วยนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับผมอาจจะใช้คำที่ไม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 ่พอดีนักนะครับก็โปรดให้อภัย ส่วนใหญ่ด้านหลังจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับเป็นคุยคุยคุยนะครับ นะครับเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับจะไม่เรียบเท่าที่ผมเห็นมานะครับแล้วก็จะมีรูผมสันนิษฐานว่ารูเนี้ย ก็คงจริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นรูที่เขาเสียบไม้แล้วงัดออกจากพิมพ์นะครับพอเป็นรูปุ๊บก็ต้องหาผงมาอุดนะครับ ก็น่าจะเป็นวิชาเดียวกัน ในแนวเดียวกันโทษนะครับพอดี ขามันทรุดลงไปนะครับแล้วก็ก็จะว่าจะเป็นวิชาเดียวกันกับแนวเดียวกันกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นะฮะก็เป็นรูก็เลยอุดด้วยผง หลวงพ่อปานเขาก็บอกว่าอุดด้วยผงพุทธคุณ อันนี้จะเป็นผงพุทธคุณหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ นะครับแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะ ผิดเพี้ยนไปจากกันมากนักนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องกันนะครับ โอเคผมเกริ่นรวมๆแล้ว นะครับนี่นะฮะนี่นะครับลักษณะนะครับจะเป็นรูนะครับแกะศิลปะชาวบ้านง่ายๆนะครับนะฮะ นะครับลักษณะนี้ต้องดูมีความเก่านะครับอืม นะครับ อันนี้ นะครับ นะครับลักษณะการตัดนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับท่านต้องดูให้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้านนี้นะฮะ แล้วเราจะมาดูด้านก้นกันนะครับ นะครับผงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะละเอียดละเอียดนะครับ ผมก็เข้าใจว่าต้องเป็นผงพุทธคุณ นะครับเพราะว่าเนื้อละเอียด นะครับเป็นเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นะฮะ ก็ต้องเป็นผงพุทธคุณแน่นอนนะครับเพราะผงพุทธคุณที่ผมเคยทำไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเนื้อจะละเอียดละเอียดอย่างนี้นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นผงพุทธคุณค่อนข้างแน่นอนถ้าละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ อาจจะมีมวลสารตัวอื่นเนี่ยเราไม่มีใครรู้นะครับเอาว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้นะครับ ฮะกันนี้เรามาส่องด้านหลังกันนะครับดูซิว่าเป็นยังไง นะครับเป็นลักษณะนี้ นะจะเป็นลอนๆๆๆอย่างนี้นะครับ นะฮะเป็นลอนๆๆๆอย่างนี้ ครับ เรามาดูข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ครับก็กระแสตอนนี้ของท้าวเวสสุวรรณแรงมากแรงทุกวัดตามสัดส่วนของค่านิยมนะครับ นะครับก็ เอ่อของพระครูสอนมักกะสันสองสี่แปดสองหรืออาจจะก่อนหน้านั้นแต่เขาจะมักจะพูดกันว่าประมาณประมาณสองสี่แปดสองเนี่ยนะครับ ได้รับค่านิยมมาเมื่อยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบปีก่อนก็อยู่ที่ประมาณ สองสาม หมื่นอยู่แล้วนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่มีราคากลางนะครับ ใครที่บอกว่าน่าจะเท่านี้น่าจะเท่านั้นก็เป็นราคาในจินตนาการนะครับมันอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้ก็ ก็อยู่ที่ใครจะให้ค่า คุณค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เมื่อ นะครับเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม หมื่น นะครับแต่ถ้าไม่ใช่สีดำ นะครับก็อาจจะหย่อนถูกกว่านี้นะครับ แต่ฟอร์มสวยอย่างเงี้ยนี่ถือว่าสวยสุดละเป็นธรรมชาตินะครับ ก็อยู่ที่ ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับผมไม่อยากให้นานนะครับเอามานะครับบอกกับ เอฟ ซี สมาชิกและผู้ติดตามทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับนะฮะคอมเมนต์ทักทายหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าท่านเข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ